Grow old. <laughs>
นะฮะเจอกับ Ocean King Jackpot ครับวันนี้
It's fun to be a vampire.
สล็อตออนไลน์จาก ทางค่าย JILI ครับ
<laughs>
มารับชมรับฟังไปพร้อมกันครับนี่ฮะโอ้โหเป็นเกมยิงปลานะฮะเกมนี้ครับตะลุยกับมหาสมุทร Jackpot ครับ Ocean โอ้โห โอ้โห
Never grow old.
มาแล้วครับอะไรจะโหดจะปังขนาดนี้ครับเนี่ย bet สองสองไม่ได้แล้วครับเพิ่ม bet ไปเลยครับโอ้โห
Never grow old.
ยิงไปเลยครับโอ้โห เกมนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ Ocean King Jackpot ครับ
It's fun to be a vampire.
ล่า มหาสมบัติใต้ท้องมหาสมุทรครับโอ้ยเกมยิงปลาไปเกมเลยหนึ่งที่ทีเดียวเลยครับ
<laughs>
เกมนี้ของ
It's fun to be a vampire.
ค่าย JILI นะครับทุกท่านครับโอ้โหปลาแม่งโคตรเยอะเลยครับโอ้โห
<laughs>
โหดจัดมาแล้วครับเรือครับเรือโจรสลัดครับ
Never grow old.
เอาต้องล็อกเป้าครับช็อตไฟฟ้าเข้าไปเลยครับล็อกเป้าช็อตไฟฟ้าเข้าไปจวดโอ้โห
Never die.
ชิดไปแล้วครับ200ครับปักสมอมา ดูต่อเลยครับโอ้โห
Never die.
กับแวมไพร์ครับตอนนี้ ยิงกระสุนรัวๆไปเลยครับ ผมกับปลาทองคำครับตอนนี้ครับโอ้โห ปลาทองคำครับมา ยิงยิงยิงเอา
Never grow old.
ใครช็อตอะไรวะครับ ตัวอะไรครับเนี่ยโอ้ยแวมไพร์มาครับแวมไพร์เรือ แวมไพร์สะพายมาโอ้โหมีปีกด้วยนะครับเนี่ยแวมไพร์
Time to hunt.
ช็อตไปเลยครับนี่โอ้โห เรือบิ๊กบอสบินเลยครับโอ้โห
Never die.
เอาเรือโจรสลัดครับเรือโจรสลัดหัวกะโหลก เอาค้อนครับเอาค้อนค้อนมีไหม
Never grow old.
ค้อน
<laughs>
นางเงือกนางเงือกนางเงือกโอ้โหบินเร็วเหลือเกินนางเงือก
It's fun to be a vampire. <laughs>
ตายปลาทองคำแตกมาแล้วสวยงามโอ้แวมไพร์บินปีกมาแล้วครับโอ้เรือแวมไพร์มาแล้วครับเรือแวมไพร์เรือแวมไพร์โอ้อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
Never die.
นี่โอ้โห ใครอะไรครับเนี่ยนี่แจ็คพอต โอ้แจ็คพอตโหดจริงๆครับโอ้โห
It's fun to be a vampire.
มันต รู ตรู มันตรูตรู
<laughs>
โอ้โหดไปครับโอ้โหเกมเนี่ยปลาโคตรโหดโคตรแตกโคตรเยอะเลยครับโอ้ย
Never grow old. <laughs>
ท่านผู้ชมครับโอ้ย ไม่รู้จะเอาแจ็คพอตไหนโอ้โหมีแต่เงินไหลเข้ามาครับ
It's fun to be a vampire. <laughs>
มาแล้วแวมไพร์แวมไพร์ขี่เรือมาแล้วแวมไพร์แวมไพร์มาแล้
Never grow old.
ว
<laughs>
ยิงเฮ้ยปลาทองคำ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 เจ้านางเงือกก็มา
Never die.
มาแล้วเรือโจรสลัดหัวกะโหลกครับนักฆ่ามาแล้วโอ้ยยิงตู้แตกเข้าไปโอ้ โคตรชิปอีกแล้วครับโอ้ที่ชิป200ครับปลาสมอแล้ว
Never die.
มาเรือมาครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆ
Never grow old.
ต่อยแล้วแวมไพร์แวมไพร์ไม่แตกสักทีครับเป่า โบนัสคูณไปเรื่อยๆนะครับโบนัสคูณหนักเลยครับโอ้แวมไพร์ตัวนี้
Never grow old.
เอาต้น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 เอาโหไปเร็วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว ยิงแล้วเนี่ยยิงแล้วยิงแล้วมาแล้วเรือมาแล้วเรือโจรสลัดมาแล้วยิง
It's fun to be a vampire.
ไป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 จรวดไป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 
Never die.
เอามาแล้วมาแล้วสลับกันมาอีกแล้วเลยโจรสลัดอันนี้ครับ
Never die.
ปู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  ปูทองคำเอ้ยอะไรเนี่ย
Never grow old.
หล่นลงมาเอาแล้วเอาแล้ววงล้อหมุนโบนัสใหญ่ครับ Jackpot ใหญ่มาแล้ววงล้อหมุนมาแล้วครับ คุณอะไรครับเนี่ย เล่นไงครับเนี่ยโอ้ย หมุนมาแล้วหมุนไปแล้วอะไรอะไร
Never die.
เป็นลูกศรชี้ลงมาแล้วลูกศรชี้ลงมาแล้วปั๊ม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  จี้ เข้าทองคำทองคำทองคำหมุนมาแล้ว 1,400 โอ้โห
Never grow old.
โหดจริงครับโบนัสแจกใหญ่จริงครับสำหรับเกมนี้ โอ้โห Ocean King Jackpot นะเป็นเกมจากทางค่ายJILIครับโอ้ไม่เล่นไม่ได้แล้วครับมาอีกแล้วครับ
Never die.
Rock Station อะไรครับเนี่ย โอ้โห ผีมาผีมา ผีเล่นกีตาร์ล็อกครับโอ้โห โหดจัดครับโอ้ย มา ไปไหนแล้วครับเนี่ยโอ้โหระเบิดไป ตุ้มตุ้มไอตัวผีมาแล้วไอตัวผี
Check it out!
โอ้โห แสงแดงสีมาเต็มครับสุดล็อกครับโอ้โหแตกระเบิดเลยกันเลยทีเดียวปัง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 เลยครับ
Will rock you! Check it out! Make some noise!
แม่สาวน้อย
Shake, rattle, and roll!
เช็คแล้วก็ได้โร
I will rock you!
เอาเวลล็อกอยู่เวลล็อกอยู่ครับ ตูมล็อกออน เอาแล้วครับเฮ้ย
Keep rocking!
ปุ้งโอ้ตุ้มตุ้มตุ้มฮาวฮิตอะไรครับเนี่ย
Louder!
โอ้โหโคตรล็อกครับ
Beat it!
เกมนี้ครับเพอร์เฟกต์
Smash it! Beat it! Louder! Bring it on! Beat it!
ยิงกูยิงกูยิงกู
Beat it! Louder! Beat it! Louder!
Beat it! Bring it on! Louder!
ฮิตตอนไหนครับเนี่ยโอ้โห
Beat it!
เอา
Louder!
โอ้ยไม่ตกง่ายเลย
Beat it!
พันกว่าฮิตแล้วครับโอ้โห
Smash it! Louder! Bring it on! Smash it! Beat it! Louder! Beat it! Louder!
โอ้1,500แล้วน่าแล้วสนุกแล้ว โอ้ ใครได้ครับเนี่ย
Bring it on! Louder!
เอาไปครับมาโอ้โหดจัดครับเกมนี้ครับสนุกสนุก
Bring it on!
เฮ้ยสปิดมาแล้ว
You rock!
โอ้โห โหดจัดครับโหดจัดเกมนี้บอกเลยครับโอ้โห ท่านไหนไม่ได้เล่นเข้ามาเล่นไม่ได้แล้วครับโหดจัดจริงครับเกมนี้
Check it out!
อ๋อ
I will rock you!
ครับกีตาร์ล็อก ล็อกอยู่ล็อกอยู่มา แล้วครับ
Make some noise!
สุดๆครับโหดจัด ครับ
Check it out! Check it out!
โอ้ สุดจัดครับเกมนี้ เป็นไงล่ะครับโอ้โห ไม่จบ ไง
Check it out!
ตาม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 โอ้โหใครที่ชอบกดเข้าไปเล่นได้เลยครับสำหรับเกมนี้ครับ สุดโหดจริงๆครับ Jackpot เงินแล้วครับโบนัสครับกับ Ocean King Jackpot นะฮะเอา สุดยอดกันไปเลยครับท่านผู้ชม